เกมมายา ละครรักโรแมนติกแอคชั่นทางช่อง One สามสิบเอ็ด ที่เรียกได้ว่ามีกระแสการรอคอยตั้งแต่ยังไม่ได้ออกอากาศ โดยเฉพาะเรื่องราวความรักท่ามกลางเกมการแก้แค้นสุดเข้มข้นของบอดี้การ์ดหนุ่มอย่างกันกับซุปเปอร์สตาร์สาวพิมดาว ซึ่งเรื่องราวสุดเข้มข้นในเกมมายานี้การันตีความสนุกจากการดัดแปลงมาจากนิยายสุดฮอตยอดนิยมบนโลกออนไลน์ในชื่อว่าเกมดาริกาผ่านปลายปากกาของธรากรผู้สร้างสรรค์ตัวละครอย่างกันและพิมดาวผสมผสานกับเรื่องราวจากแรงบันดาลใจเรื่องใกล้ตัวของผู้เขียนเอง
เราทำอาชีพที่เป็นอยู่เบื้องหลังวงการบันเทิงอยู่แล้วครับรู้สึกอยากเขียนเรื่องที่ที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่เรารู้สึกวงการบันเทิงที่มันเป็นอิจฉาริษยากันทั่วไปมันมีเยอะแล้วเราก็อยากได้วงการบันเทิงที่แบบถ้าอิจฉาริษยากันแต่ถึงขั้นแบบมีการลอบทำร้ายมีเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนเข้ามาอยู่ในเรื่องเนี่ย มันน่าจะน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เขียนลงเป็นในเว็บไซต์อะครับออนไลน์ก่อนให้อ่านฟรีก่อนตอนแรกได้รับกระแสตอบรับดีมากคือถึงขั้นว่าคนมาตามอ่านกันเป็นแบบตอนต่อตอนอะไรเงี้ยแล้วก็บางเว็บเนี่ยขึ้นถึงแบบ top five อะไรเงี้ยครับ
ด้วยความฮอตฮิตของนิยายออนไลน์นี้เองทำให้เกมดาริกาได้รับความสนใจจากสำนักพิมพ์และตีพิมพ์เป็นหนังสือวางขายในร้านหนังสือชั้นนำจนเข้าตาผู้จัดมากฝีมืออย่างเจี๊ยบ โสภิตนภาและได้กลายเป็นเรื่องราวความรักท่ามกลางความแค้นในเกมมายาในที่สุด
ไปเจอบทประพันธ์ชื่อเกมดาริกาเนี่ยนะคะแล้วก็เลยเอามาอ่านแล้วก็อุ๊ยเราสามารถดัดแปลงมาเป็นละครในฝันของเราได้ก็เลยนำมาดัดแปลงเป็นละครเรื่องเกมมายามันก็จะมีเหมือนเป็นสงครามของอารมณ์หลายๆอย่างในระหว่างสงครามนั้นมันก็เกิดความรักขึ้น แล้วมันก็จะมีการปกป้องดูแลซึ่งกันและกันมีความดราม่ามีความโรแมนติกมีความแอคชั่นซึ่งซึ่งเจี๊ยบชอบมาก
ต้องหลอกตัวเองซ้ำๆต้องอยู่อย่างคนช้ำช้ำที่ทำได้แค่รักเธอ เพียงแค่ในใจ
ผมจะไม่มีวันปล่อยให้คุณเป็นอะไรเด็ดขาด
เธอรับรู้อยากบอกว่าฉันรักเธอแต่มันช่างดูแสนไกล เกินกว่าจะรักกัน
อย่างน้อยก็มีผมคนหนึ่ง ที่ไม่เคยเกลียดคุณเลย